เอาอยู่ไหม Stealth F-35 เมื่อปูตินประจำการAvangardความเร็ว 27 มัค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านวงการทหารนะครับ ท่านผู้ฟังครับในขณะที่ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับพยายามรักษาความเหนือชั้นทางอากาศและก็ปกป้องผลประโยชน์ของตนที่มีการแข่งขันมากขึ้นนะครับรัสเซียจีนก็ต่างกำลังพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 อย่างซู57และก็ J20 ของตัวเองขึ้นมานะครับซู57พัฒนาโดยบริษัทซูคอยของรัสเซียที่มีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบเครื่องบินรบของรัสเซียส่วน J20 ของจีนนะครับพัฒนาโดยบริษัทเฉิงตู Aerospace Corporation นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่ผลิตในประเทศจีนนับเป็นความก้าวหน้าความสำคัญในความพยายามของจีนและรัสเซียในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยตลอดจนลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับสำหรับซู57นะครับมีเทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth นะครับที่มีส่วนตัดขวางของเรดาร์ที่ลดลงซ่อนอาวุธภายในและก็วัสดุผสมออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงในการปฏิบัติภารกิจส่วน J20 ก็มีคุณสมบัติในการล่องหนเช่นเดียวกันและลดพื้นที่หน้าตัดของเรดาร์และช่องอาวุธภายในการออกแบบมีความโดดเด่นด้วยโครงสร้างปีกสามเหลี่ยมที่ใหญ่ มากกว่ารุ่นอื่นๆเมื่อเทียบกับซู57สำหรับเครื่องบิน stealth ตัวกันของทางฝั่งอเมริกา F-35 นะครับเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักโครงการ F-35 ก็ได้ประกาศรับรองให้เฉพาะเครื่องบิน F-35 Block A สามารถติดตั้งนิวเคลียร์รุ่น B6112 ที่จะทำให้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวสามารถใช้งานทั้งสงครามรูปแบบปกติและก็สงครามนิวเคลียร์ในแบบ stealth ซึ่งการประกาศดังกล่าวก็จะทำให้เครื่องบินขับไล่ F-35A Stealth เป็นเครื่องบินรบยุคที่ 5 รุ่นแรกนะครับที่สามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็ได้มีการออกมากล่าวถึงขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงรุ่นAvangardที่ประเทศรัสเซียได้มีการผลิตขึ้นมาคือปูตินต้องการจะสื่อว่าแม้ว่าชาติตะวันตกนั้นจะมีการพัฒนาและลงทุนจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นมันก็จะกลายเป็นศูนย์อย่างแน่นอนคือปูตินต้องการจะสื่อว่าทุกครั้งนะครับที่อเมริกาจะมีโครงการผลิตอะไรก็ตามพวกเขามักจะมีการประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าจะใช้เม็ดเงินเท่าไหร่ในการที่จะเข้าไปลงทุนซึ่งรัสเซียต้องการจะเปรียบว่าลงทุนได้ก็ลงทุนไปแต่ว่าการลงทุนของอเมริกาและพันธมิตรนั้นมันจะสูญเปล่าไร้ประโยชน์เพราะว่ารัสเซียเนี่ยต้องการจะแก้ปัญหาให้มันถาวรที่มาจากทางฝั่งอเมริกาและก็พันธมิตรในแง่ของการป้องกัน รัสเซียบอกว่าขีปนาวุธแบบAvangardนั้นจะมีการบูรณาการกับกันระหว่างยานร่อนกับขีปนาวุธข้ามทวีปจะหาตัวจับไม่ได้เลยซึ่งผู้นำรัสเซียก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์การลงทุนของอเมริกาว่ามันสิ้นเปลืองด้วยเงินลงทุนอย่างมหาศาลและสำหรับของเขาก็จะมีกองพัน ICBM จะมีการติดตั้ง ยานร่อนAvangardคือชุดแรกได้มีการถูกส่งเข้าไปยังศูนย์ขีปนาวุธที่ยาเนสกี้เมื่อประมาณปี 2563 ซึ่งศูนย์ขีปนาวุธดังกล่าวนั้นก็ตั้งห่างจากกรุงมอสโกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 1,200 กิโลเมตรแล้วก็กองพันที่ 2 ก็เคยมีการสั่งการให้มีการตั้งป้อมขีปนาวุธแบบนี้นะครับใช้ในการต่อสู้ตั้งแต่ปี 2565 มาแล้วสำหรับยานร่อนแบบความเร็วเหนือเสียงข้ามทวีปนะครับมีชื่อว่าAvangardเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อส่งความเร็วขนาด27มัคในการเดินทางนะครับทั้งแบบตรงและทั้งแบบอ้อมไปในห้วงอวกาศในระยะทางหลายพันกิโลเมตรคือปูตินต้องการจะสื่อว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะมีระบบป้องกันภายในอากาศของนาโต้หรือว่าของอเมริกาเองเนี่ยจะสามารถทำการสกัดกั้นมันได้ ไม่ต้องพูดถึงในแง่ของการสกัดกั้นนะครับเอาเป็นว่าแค่ตรวจจับเนี่ยมันก็จะทำยากแล้วนะครับคือความเร็วสูงสุดของ อาวุธร่อนAvangardตัวนี้นะครับในขณะที่มันกำลังทำการบินข้ามทวีปก็จะใช้เวลาไม่ถึง10นาทีมันก็จะมีการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ขนาด2เมกะตันในแต่ละหัวนะครับและระบบเหล่านี้นะครับทำให้มีพิสัยในการทำการไม่จำกัดสามารถเข้าถึงเป้าหมายต่างๆได้ทั้งทั่วโลกใบนี้นะครับเช่นแผ่นดินของอเมริกาครับสามารถเข้าได้ถึงทุกรัฐเลยทีเดียวและรวมถึงขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ของรัสเซียนะครับที่มีขนาดใหญ่เช่น RS-28 ซามัตนะครับขีปนาวุธข้ามทวีปแบบนี้นะครับมันก็สามารถบรรทุกยานร่อนได้มากถึง10ลำด้วยกัน ทางด้านนักวิเคราะห์ตะวันตกก็ได้มีการชี้ชัดไป ให้เห็นว่าการที่ขีปนาวุธซามัตแบบนี้นะฮะมันจะมีการบรรทุก ยานร่อนถึง10คันด้วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นจุดอ่อนหากว่าการเริ่มต้นการสกัดกั้นเนี่ยมันก็จะโจมตีก่อนที่ยานร่อนทั้ง10ลำนะครับมันจะมีการแบ่งตัวออกไป และในขณะเดียวกันในช่วงเวลานี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีการเพิ่มกำลังของฝูงบินล่องหน stealth อย่างมากขึ้นครับโดยเฉพาะ F-35 เนี่ยก็ถูกส่งไปประชิดพรมแดนรัสเซียมากขึ้นซึ่งก็หมายความว่าเจ้า F-35 นั้นมันก็จะมีการบูรณาการขีปนาวุธที่ใช้สลับกับการต่อต้านขีปนาวุธข้ามทวีปในฝั่งของรัสเซียได้น่าจะจบสิ้นลงนะครับภายในปี 2073 นี้หลังจากนั้นมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมากมายนะครับที่ใช้สำหรับในการป้องกันการบุกรุกน่านฟ้าของทางฝั่งรัสเซีย และหนึ่งในความประสงค์ก็คือพวกเขาเนี่ยต้องการมาต่อต้านภัยคุกคามของระบบขีปนาวุธล่อนข้ามทวีป ICBM ของไอ้เจ้ารัสเซียนี่แหละครับก่อนที่รัสเซียจะมีการส่งยานล่อนเหล่านี้นะครับกระจายตัวออกไป ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนนะครับรัสเซียก็ได้มีการเปิดตัวขีปนาวุธ Avangard ตัวนี้นะครับแล้วก็อ้างว่านี่มันเป็นสัญลักษณ์เป็นพลังอำนาจของรัสเซียที่การโจมตีนั้นไม่เหมือนใคร ประธานาธิบดีปูตินนั้นก็ได้มีการกล่าวว่ามันเป็นเหมือนดาวตกแล้วก็เป็นเหมือนลูกไฟนะครับที่เขาต้องการจะสื่อว่าไม่มีอาวุธตัวไหนบนโลกใบนี้นะครับที่จะสามารถหยุดยั้งมันได้และด้วยเทคโนโลยีของรัสเซียนั้นปกติก็เขาต้องการจะสื่อว่าหากมันเข้าถึงความเร็วระดับ 20 มัคขึ้นไปแล้วนะครับมันก็จะเกิดอุณหภูมิแรงเสียดทานสูงถึงเกือบ 3,000 องศาและเขาก็มีการพัฒนายานร่อนแบบนี้นะครับให้สามารถโคจรไปในชั้นบรรยากาศที่มันมีความหนาแน่นได้โดยที่ไม่สนใจเรื่องความร้อน ซึ่งมันเป็นความสำเร็จ สำหรับนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียอย่างยิ่งทีเดียวสำหรับความจำกัดความของอาวุธไฮเปอร์โซนิกนั้นคือมันจะต้องมีความเร็วเหนือเสียงในระดับที่สูงเป็นพิเศษความเร็วคือต้องมีความเร็วอย่างน้อยในระดับ 5 มัคขึ้นไปหรือ 5 เท่าของความเร็วเสียงและโดยระบบอาวุธ Avangard นั้นซึ่งมันมีความเร็วตามรัสเซียที่อ้างไว้ก็คือ 27 มัคนี้จะเป็นได้ทั้งอาวุธประเภทที่มีการจุดระเบิดขับดันไปตลอดทางหรืออาจจะเป็นหัวรบที่ติดตั้งบนขีปนาวุธข้ามทวีปซึ่งจะแยกตัวออกและพุ่งเข้าหาเป้าหมายในภายหลังตามการนำวิถีของพาหนะนำร่อนซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษ นอกจากนี้ระบบขับดันร่อนก็ยังทำให้การยิงขีปนาวุธ Avangard ถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นอีกโดยพาหนะนำกลับของขีปนาวุธจะถูกทำให้อยู่ในวิถีที่เกิดการตกกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้เร็วขึ้นการที่ขีปนาวุธร่อนจะไปต่อได้โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงขับดันอีกหลายพันกิโลเมตรซึ่งผู้สื่อข่าวด้านทหารก็มองว่าการที่ระบบขีปนาวุธ Avangard มีอานุภาพร้ายแรงไม่ใช่แค่เพราะมีความเร็วเหนือเสียงในระดับที่สูงเป็นพิเศษเท่านั้นแต่ยังมีระบบควบคุมการร่อนเข้าหาเป้าหมายอย่างทรงประสิทธิภาพอย่างยิ่งด้วยโดยจะมีวิธีการพุ่งทะยานไปตามแนวขอบของชั้นบรรยากาศโลกทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธตรวจจับและยิงสกัดได้ยากนั่นเอง หากคำกล่าวของรัสเซียนั้นเป็นความจริงก็จะแสดงให้เห็นว่าอาวุธร่อน Avangard นั้นเท่ากับว่าได้พัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปที่ไม่สามารถจะสกัดกั้นหรือต้านทานขึ้นได้แล้ว ถ้อยแถลงเรื่องการนำระบบขีปนาวุธ Avangard เข้าประจำการของรัสเซียนี้แท้ที่จริงมันก็คือคำประกาศเริ่มยุคการแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหม่ที่อันตรายอย่างยิ่งรัสเซียอาจจะต้องการโต้ตอบโครงการพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาซึ่ง ข่าวคราวเช่นนี้มันก็ไม่เป็นผลดีในช่วงที่สนธิสัญญาจำกัดความควบคุมนิวเคลียร์ต่างๆซึ่งทำขึ้นในยุคสงครามเย็นนั้นกำลังพังทลายลง รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ